มารุตน่ะเขาบอกว่าของเอกสารไอ้นี่ยังไม่ออกจากเขาเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้การคือเขายังไม่แทงอะไรเอกสารอะไรมาเลย
โอ้ต้องไปท่อง
อ๋อ
เยอะไปอีก
อืมคานิวัลโลหะกิจ
บทบาทตราสารทุนครับบทบาทของตลาดตราสารทุนก่อน อย่างนี้นะครับผมจะบอกว่า เนื่องจากเนื้อหามัน20 ข้อเนี่ยค่อนข้างเยอะผมจะไปอาจจะช้านิดนึงนะครับ มีอะไรก็ ค่อยๆ discuss กันถามกันได้นะครับคือบทที่2นะผมจะพูดกำลังจะพูดบทที่2แล้ว โอเคไหมเจอไหมครับเจอไหมครับ บทที่2บทที่2จะเป็นเรื่องตลาดตราสารทุนใช่ไหมบทที่10จะเป็นเรื่องตราสารทุน นะครับเริ่มเหมือนเดิมนะ ทำไมเหมือนหาไม่เจอเจอไหม เจอครับเจอ
ไม่เจอ
อ่ะ พร้อมนะครับพร้อมนะครับ เจอนะบทบาทนะครับบทบาทของตลาดตราสารทุนก็ concept เราเรียนไปแล้วเนาะ พอเรารู้พื้นฐานก็ง่ายแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ถึงขนาดต้องท่องนะครับแต่ก็รู้เลยว่ามันเป็นการเคลื่อนย้ายเงินทุนใช่ไหม นะครับจากคนที่เหลือเป็นเงินขาดอะไรเนี่ยมันช่วยพอมันมี option ในเรื่องของการ มีตราสารทุนก็มีคนที่จะสนใจมากขึ้น นะครับตลาดก็ช่วยในการเคลื่อนย้ายทุนเนี่ยแหละครับนะ ตลาดมันทำให้เกิดสภาพคล่องในการซื้อขายได้ เพราะถ้าคุณถือคิดภาพตามถ้าคุณถือหุ้นอยู่ทุกคน แต่ไม่มีตลาดให้คุณไปขายต่อได้ง่ายๆสมมุตินะ ถือหุ้นแต่คุณไม่สามารถจะขายหุ้นต่อใครง่ายๆไม่มีคนซื้อไม่มีคนขายไม่เนี่ยคุณว่าคุณจะพิจารณาคนจะซื้อหุ้นน้อยลงไหม น้อยลงถูกไหมครับ ก็ไม่มีที่ใช้ขายต่อซื้อขายทำกำไรก็ไม่มีนะครับเพราะนั้นก็ช่วยให้เกิดสภาพคล่อง แล้วก็ส่งสัญญาณข้อดูข้อที่3ส่งสัญญาณ จากตลาดตราสารทุนนะครับ มันจะส่งสัญญาณ ระดับหนึ่งเช่น คุณไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยคุณเห็นว่าอยู่ดีๆทำไมบริษัทเนี่ย ราคาขึ้นเรื่อยๆคนต้องการเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คุณคิดว่ามันบอกอะไรคุณบ้างไหม บอกถูกไหมครับ บอกว่าง่ายๆเลยกับ back to basic ถ้าเกิดเขาต้องถ้าราคามันขึ้นนะแสดงว่าคนต้องการหุ้นนั้นเยอะถูกไหม แสดงว่าเขารู้อะไรบางอย่างใช่ไหม ถึงแม้คุณจะไม่รู้คุณก็เดาๆได้ว่าบริษัทนี้มันน่าจะ ดี อันนี้เบสิกก่อนนะ ในความเป็นจริงคุณอย่าไปบอกว่าเอ้ยมันก็มีการปั่น อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นะหรือไม่คุณดูง่ายๆว่าถ้าเกิด ประเทศไหนก็ตาม ดัชนีรวมๆของตลาดหลักทรัพย์ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณว่าดูดีไหม ใช่ไหมดูดีไหมโดยรวมก็ดูดีถือว่าเฮ้ยมีการหมุนเวียนของเงินทุน อาจจะมีเงินทุนจากต่างประเทศเข้าไปด้วย ถูกไหมครับ ก็เป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งนะไอ้ที่ผมพูดเปรยๆเรื่อยๆไปเนี่ยเพื่อเอาไปวิเคราะห์ในการทำข้อสอบบางอันที่เราอาจจะ ต้องใช้การวิเคราะห์นี่ถูกไหมครับ ต้องเข้าใจด้วยนะ ทีนี้ประโยชน์ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ระดมเงินทุนนะ แหล่งเปลี่ยนมือถือครองหลักทรัพย์ไม่เป็นไรตรงนี้ผมว่าคุณอ่านปลื้ดๆก็พอจะเข้าใจแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรมากนะ คือคำว่าไม่เน้นคือคุณเข้าใจแล้วก่อนนะ ถ้าคุณไม่เข้าใจคุณต้องไปเข้าใจให้ได้ นะ คุณก็จะได้ไม่ต้องมาท่องมากนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้พูดถึงตลาดตราสารทุน ตัวบ้านเราที่มันเป็นหลักๆเลย คุณก็ต้องรู้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยถูกไหม เป็นตลาดแรกหรือตลาดรอง รองนะครับ ที่สำคัญมากนะ แล้วก็ที่ผมเคยบอกว่า จริงๆหลักการมันไม่ยากคุณไปแลกเปลี่ยนหุ้นกัน ซื้อขายหุ้นกัน แต่ว่าความเป็นจริงเกิดขึ้นมันก็วุ่นวายถูกไหมเพราะคนมากมายคุณต้องคิดถึงภาพว่าคำสั่งซื้อคำสั่งขาย108,900เต็มไปหมดนะครับ ก็เลยต้องมีกระบวนการนะครับนะ ไอตัว ARMS เนี่ยนะครับ ก็ต้องรู้นะครับว่าเป็นชื่อของมันกระบวนการนะครับ เขียนไว้นิดนึงว่าต้องจำ นะครับ ทีนี้ ที่เหลือนะครับ การดำเนินงานเนี่ย เขาจะต้องคุ้มครองผลประโยชน์ของผู้ลงทุนด้วย นะครับ คุ้มครองผลประโยชน์นะ เพราะผู้ลงทุน ถ้าเดือดร้อนตลาดก็เดือดร้อนนะก็จะต้องมีการ ขึ้นเครื่องหมายต่างๆ NPNR นะ ตรงนี้เดี๋ยวพูดรายละเอียดอีกทีหนึ่งเอาเป็นว่าเครื่องหมายเพื่อสื่อสารกับผู้ลงทุน นะเพื่อสื่อสารเพื่อลงทุนนะครับ ส่วนการกำกับดูแลก็พูดไปแล้วไม่มีอะไรมากนะครับ การเผยแพร่ข้อมูลแล้วก็ส่งเสริมความรู้ นะครับ หน้านี้ก็อ่านไปแล้วเข้าใจแล้วก็โอเค นะยังไม่ต้องท่องอะไรมาก นะครับ อ่ะตรงนี้ครับเราพูดค้างไว้นิดนึงเนาะว่ามันมีเซตกับ MAI เห็นไหม นะเซตกับ MAI MAI เป็นตลาด ที่เป็นทำไมเล็กหรือใหญ่กว่าเซ็ต เล็กลงไปนะครับนี่ไงตัวเลขที่ผมบอกนะครับว่าทุนชำระแล้วเนี่ยของเซ็ตเนี่ยจะต้อง300ล้านขึ้นไป นะแต่ปรากฏของ MAI เนี่ยแค่20ล้านก็พอ ตัวเลขนี้ออกเหมือนกันครับออกเหมือนกันคุณจำได้คุณต้องจำให้ได้ว่า20ล้าน นะครับ ส่วนการกระจายของหุ้นถ้ามันใหญ่ก็ต้องจำนวนรายเยอะขึ้นนะพันถ้าเป็นเซ็ตก็คือ1,000รายกระจายหุ้นถ้าเป็น MAI ก็300ราย นะครับตรงนี้โน้ตไว้ว่าจำไปนะครับจำไปด้วย หนึ่งคุณรู้แล้วก่อนว่า MAI มันเล็กกว่าถูกไหมเอาไปตอบเวลาที่เขาถามเรื่อง concept นะ MAI เป็นยังไงอะไรต่างๆนะครับ นะครับ ไอ้ TSD นะครับ TSD นะ TSD นะครับ มันเป็นหน่วยที่ ทำหน้าที่หลายอย่างมากเลยนะครับดูตรงนี้ดูตรงนี้ดูรูปนี้เลยดูรูปนี้ดูรูปถัดไปครับดูรูปถัดไป นะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมครับดูผู้ซื้อกับผู้ขายก่อนสองฝั่ง ผู้ซื้อผู้ขาย จะเข้ามาทำอะไรก็ตามซื้อหุ้นขายหุ้นเนี่ย เขาจะมีโบรกเกอร์อยู่เห็นไหม นะโบรกเกอร์เห็นไหมครับโบรกเกอร์นี่คือใครนะที่ผมเคยบอกเป็นตัวกลาง บริษัทหลักทรัพย์ไงนะครับถูกไหมคุณจะอยู่ดีคุณจะไปไม่รู้อยู่ไหนก็เดินเข้าไปซื้อขายตลาดในตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ก็มีโบรกเกอร์ นะครับคือบล.บริษัทหลักทรัพย์เนี่ยทำหน้าที่ตรงนี้อยู่นะครับ ส่วนเรื่องการ ชำระราคาการส่งมอบหุ้นนะครับ TSD เขาจะเป็นคนดูแล นะครับ TSD จะเป็นคนดูแล TSD นี่ก็ออกข้อสอบคุณต้องรู้ว่าเขาคือ คนที่ดูแลเรื่องการชำระราคาแล้วก็ส่งมอบหุ้น นึกออกไหมครับคุณนึกถึงภาพการซื้อขายในความเป็นจริง นะก็คือคุณก็ต้องจ่ายเงินนะคุณก็ต้องรับหุ้นกลับมานะครับ TSD ก็จะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เขาจะมีข้อมูลการซื้อหุ้นของ ทุกคนอยู่เลยพูดง่ายๆนะครับ อ่ะทีนี้ครับ พูดไปแล้วว่าการส่งคำสั่งเนี่ยโบรกเกอร์เป็นคนตรงกลางใช่ไหมเขาก็ต้องมีการคำสั่งเราต้องผ่านโบรกเกอร์ไปถูกไหมครับ จะซื้อจะขายถูกไหมโบรกเกอร์อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นโบรกเกอร์จะเป็นคนจัดการส่งคำสั่งรับคำสั่งนะครับ นะส่วนไปจับคู่ก็ AIMS เนี่ยเป็นระบบจับคู่นะ ถ้าคุณรู้ว่าจับคู่มันคืออะไร ก็คือซื้อกับขายนึกภาพตามบางคนอาจจะงงจับคู่อะไรเพราะผมต้องการซื้อหุ้น10หุ้นราคาหุ้นละ10 บาทเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่มีใครขาย10 บาทเนี่ยผมจะซื้อได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมมันก็ต้องมีคนมาฝั่งขายก็มารอขายอยู่แต่ถ้าเกิดมันมีรอขายพอดีตรงกันเป๊ะก็ จับคู่กัน นะต้องมีระบบนี้เพราะว่าคำสั่งซื้อคำสั่งขายมัน108,900นะต่างคนต่างส่งเข้ามานะครับนะคิดภาพตามก่อนนะครับจะได้ พอรู้นะครับแล้วก็ ทีนี้การชำระราคาและส่งมอบหลักทรัพย์นะครับ นะ คือหุ้นเนี่ย พอผมสั่งซื้อและจับคู่ได้เรียบร้อยปุ๊บเกิดการซื้อขายเนี่ย ผมจะชำระราคา ชำระเงินค่าหุ้นเนี่ย ภายใน3 วันคือ T บวก 3ไม่นับวันนี้เป็นวันปัจจุบันแล้วก็1 2 3โอเคไหมครับเป็นวันทำการด้วยนะวงเล็บ โอเคไหมวันทำการนะ ไม่ได้นับคุณไม่ต้องนับเสาร์อาทิตย์ ไม่ต้องนับวันหยุดโอเคไหมครับ ส่วนคนที่เขาขายเนี่ยเขาจะต้องมอบหลักทรัพย์พอขายปุ๊บเขามอบไป T บวก 1ขายปุ๊บผมขายได้ใช่ไหมผมก็มอบไปก่อนเพราะคุณนึกออกว่ามันจะมีกระบวนการในการค่อยๆส่งต่อไปถึงคนนะครับ คนซื้อเนี่ยได้รับ T บวก 4นะครับ ชำระ T บวก 3ได้รับ T บวก 4แต่ที่ออกเยอะๆก็ไอ้ T บวก 3เนี่ยคุณต้องรู้คือการชำระราคา นะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ จำเป็นสำหรับผู้ซื้อผู้ขายที่คุณต้องรู้ไอ้สำหรับผู้ซื้ออะ นึกออกไหมคุณซื้อเสร็จคุณต้องชำระราคาภายใน T บวก 3นะครับ ทีนี้ ไอ้ตรงนี้นะครับ เวลาเปิดปิดซื้อขายเนี่ยนะ ผมยังไม่เห็นในข้อสอบนะ เท่าที่ผมเห็นมายังไม่เห็นในข้อสอบแต่ คร่าวๆก่อนเนาะคือถ้าเกิดใครมีเวลาก็ ท่องไปนะแต่ผมว่ามันถ้าไม่นั่นก็ยังไม่ต้องเน้นมากแต่รู้เพียงแต่ว่ามันมีช่วงเช้ากับช่วงบ่ายถูกไหมครับมีช่วงเช้าช่วงบ่ายการอันนี้พูดเฉยๆนะพูดให้เข้าใจว่ามันมีการสุ่มเวลาเปิด นะเวลาเปิดจะไม่กำหนดชัดเจนว่ากี่โมงกี่นาทีนะมันจะมีการสุ่มเวลาเปิดนะครับ สุ่มเวลาปิด เพราะฉะนั้นจะเปิดปิดไม่เท่ากันเป๊ะๆทุกวัน มี2ช่วงช่วงเช้ากับช่วงบ่าย นะครับ มีอันนึงที่คุณต้องรู้ก็คือว่า ฟัง ก่อนที่จะเปิดเนี่ยมันจะมีการส่งคำสั่งไป ก่อนที่จะเปิดการซื้อขาย ส่งคำสั่งไปเพื่อ รอซื้อ นะ มีกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่าการรอซื้อราคาเปิด ราคาเปิดเนี่ยนะครับ จะเป็นราคาที่คำนวณ จะไม่มีใครรู้ล่วงหน้า จะรู้เมื่อเปิดแล้ว โอเคไหมหุ้น A ราคาเปิดเท่าไหร่ถ้าเกิดยังไม่เปิดเนี่ยจะไม่รู้ เขาจะคำนวณมาจากคำสั่งที่ส่งไปก่อนที่เปิดเนี่ยแหละ และเป็นคำสั่งที่จับคู่ได้มากเป็นราคาที่จับคู่ได้มากที่สุด เอาเป็นว่ามันจะมีวิธีการคำนวณ โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าผมสั่งบอกซื้อราคาเปิดไป ก่อนที่เขาจะเปิดเนี่ย ผมรู้ราคาหรือยัง ยังนะ เนี่ยไหมสั่งว่าฉันจะซื้อราคาเปิด จำนวนเท่านี้ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกที ฉันจะซื้อราคาเปิดจำนวนเท่านี้ โอเคไหม มันเปิดเท่าไหร่ ก็ว่ากันอีกที นะครับ เปิดปิดไปแล้ว ทีนี้ วิธีการซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ มันจะมี2แบบ แบบแรกผ่าน AOM นะ Automatic Order Matching แบบนี้ก็เป็นแบบที่ ภาษาไทยก็คือจับคู่อัตโนมัติถูกไหมครับ จับคู่อัตโนมัตินะ ซึ่งจับคู่อัตโนมัติเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกคำสั่งมาเต็มไปหมดเลย ถูกไหมคำสั่งมาเต็มไปหมดเลย ฟังดีๆตรงนี้จะได้เข้าใจทีเดียว แล้วมันจะจับคู่อัตโนมัติอย่างไร นะครับ อย่างไร เขาบอกว่าเขาเขียนว่าอะไร price and time priority หมายถึงอะไรครับ หมายถึงราคาและเวลา เพราะฉะนั้น ผมคุยพูดถึงเรื่องราคาก่อนนะ ราคาก่อนนะ ราคา ถ้าเป็นคำสั่งซื้อ คำสั่งซื้อมาเต็มไปหมดถูกไหมมาเต็มไปหมด คนที่จะได้อยู่ บนสุดหรือว่า คิวแรกเลยนะ คิวแรกเลย คือคนที่สั่งคำสั่งซื้อแพงที่สุดหรือถูกที่สุดครับ แพงที่สุด โอเคไหม แพงที่สุดจะอยู่คิวแรกคำสั่งซื้อนะ จะอยู่คิวแรก ที่บอกว่า price and time หมายถึงว่านะหมายถึงว่า คำถามผมถามต่อดีกว่า สมมุติผมอยู่คิวแรกอยู่คำสั่งซื้อผม แพงสุดแล้ว มีใครไม่รู้ส่งคำสั่งมาใหม่ซื้อ ราคาแพงกว่าผมอีก เขาจะอยู่คิวเท่าไหร่ ฟังดีเขาจะอยู่คิวแรก เขาจะมาแซงผม เพราะดูราคาเป็นหลักถูกไหมราคาเป็นหลักก่อนลืมเรื่องเวลาไปก่อนนะ เพราะฉะนั้นราคาคุณดูราคาเป็นหลักไม่รู้หลักคุณมาจากไหนถ้าเกิดราคาคุณชนะเขาคุณมาคิวแรกเลย โอเคไหมครับ แต่ที่บอก price and time ก็เพราะว่า ราคาเท่ากันถ้าเกิดราคาเท่ากันตามมาไอ้นี่มาทีหลังคุณก็อยู่หลังเขา โอเคไหมเคลียร์นะครับฝั่งขายก็เหมือนกัน คนที่อยู่คิวแรกของฝั่งขายราคาถูกที่สุดหรือแพงที่สุด ถูกที่สุด จ่อคิวเลยถูกไหมจ่อคิว นะครับ ถ้ามีคำสั่งขายที่ถูกกว่าตามมาทีหลัง เขาจะทำไมแซงไหม
ใช่
แซงนะครับ แซงอยู่ดี นอกจากคำสั่งขายราคาเท่ากัน มาทีหลังก็ต่อคิวไป อันนี้เขาเลยเรียกว่า price and time มีความหมายนะ ไม่ใช่ time and price นึกออกไหม ราคามาก่อน price and time จริงๆ บางคนเขาถ้าอ่านบางตำราเขาจะเขียนว่า price and then time เพื่อความชัดเจนว่าราคาก่อนแล้วก็ค่อยไป เวลา นะครับ เอาล่ะผมเห็นความเหนื่อยอ่อน มีคนบางคนหลับไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมหยุดแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปพักก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่ตรงเวลานะสัก 15 นาทีนะครับ แล้วกลับมา